ย เอาใหม่ลูก
ไหนหัวเราะยังไงหัวเราะแปลกๆอ่ะเอาหัวเราะแบบใหม่อ่ะ ฮะ หัวเราะหลับตา
โอ้โห หนูขำอะไรลูกเนี่ยฮะ
ไป ให้เขาหัวเราะอีกทีละ
อันนี้อันนี้ เอาคราวนี้สนใจแล้วละ โอ้โหเหนียวตัวมันเลยไปอาบน้ำลูก อาบน้ำอาบน้ำ
ไม่เอาไม่เอา
คิกคิกคิกก่อนลูก
หัวเราะยังไงหัวเราะยังไง
นั่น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 เห็นไหม
ก็หันมาเงี้ยมันไม่ถ่ายไม่ได้อะสิ
คิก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 ลูก
ไอ้อัน ตึง
อืม อืมอืม
ไหน หามาไหมก่อนหันมาหันมา
อันแน่ อันแน่
<laughs> ไม่ชม
โอ้ ก็ขำอะไรลูก ลมดีจัง
มันคันเหงือกแน่ๆเลยเนี่ย
อ้าว
ไอเนี่ยฟันขึ้นมันไล่
คาเล่ดอกไม้ดอกไม้กำลังจะขึ้นลูกเนาะ
ดอกไม้ขึ้น ขึ้นสองดอกซ้อนเลยเหรอลูก ขึ้นทีเดียวสองดอกซ้อน
อืม โอ้ยเหนื่อยยายเหนื่อยลูก โอ้โห
น่าเฉยเลย
สนใจอะไรทีวีลูกนะ อะไรน่ะโอ้โห
รู้เรื่องเหรอนะหัวเราะอย่างนั้นน่ะ ฮะรู้เรื่องกับเขาเหรอเราอ่ะ ฮะ ฮะ
เห็นไหมเนี่ย
เห็นดิ
เห็นไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ่ะ
โอ้รีบอารมณ์
จะหัวเราะหรือจะอะไร
รีบอารมณ์เลยนะ โอ้ยน้ำลาย
มันขำอะไรขนาดนั้นเลยลูก
อะไรลูก
อ่ะน้ำลายหยดทีเดียว
ไม่กอดไว้ โอ้ยตายตายยายเหนื่อยลูก โอ้
ถ่ายให้เห็นเท้าเขาสักหน่อยอวบอูมน่ะ
อืม อืม เห็นไหมเนี่ยแขนขาเนี่ย
เห็นเจ๊เห็นหมดเลยน่ะ
รีบอารมณ์ YouTube เลยนะ โหเหนียวตัวหนับเลยเกียมไปเอาน้ำมาอาบ
อืม
เหนื่อยมาก
โอเคมามิมามิหยุดถ่ายแล้วนะ
อ่ะบายบาย
หันมา bye bye กันลูก ออม bye bye André
คิกคิก
André โอเคไปแล้วนะมามิกดแล้วนะ
เร็วอยู่ตา
กดแล้วนะ กดแล้วนะ
เอานะ
กดแล้วนะ กดแล้วนะครับ bye bye
เอาละไม่นานโอ้
bye bye เออยิ้มอีกแล้วยิ้มอีกแล้ว ยิ้มอีกแล้ว
โอ้โหลมดีมาก
โอ้โห โอเค
โอ้
กดแล้วนะหายแล้วนะบ๊ายบาย
ย